สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิมาพี่น้องพามาเบิ่งทุเรียนเพิ่น ปลูกซ่อนไว้หลังบ้านนะครับ ในป่าครับ บ้านแถวสะอาดครับ ตำบลยังไง ตำบลแก้ง อำเภอเดชครับจังหวัดอุบลครับ ทุเรียนละงามเลยครับนี่ทุเรียนดินทรายครับนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นบ่ให้ออกเพิ่นบ่ออกกล้องครับก็เลยบ่หมุนไปครับพี่น้องถามเด้อเพิ่นถามเพิ่นซื่อๆ เพิ่นบ่อยากออกกล้องก็บ่เป็นหยังก็สงวนลิขสิทธิ์ ว่ามันสิ ไปเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เอาตัวนี่ ว่าเสียงดังๆอยู่เนาะว่าอยากออกกล้องครับ ถามหน่อยครับทุเรียนจักปีนี่ครับนี่
ทุเรียน4 ปีครึ่งครับ
โอ้ยมึงเรียกพี่น้องดอกมันทุเรียนดินทราย4 ปีครึ่งเอาคิดจังไหนคือเดี๋ยวมาปลูกทุเรียน แถวๆนี่เขาจะว่าปลูกบ่เป็นแม่นบ่ใหม่ๆ
แม่นครับ เขาว่าปลูกบ่เป็น
ผู้ได้ปลูกกระต่าย
บ่ได้ปลูกก็ตาย คือผมสิปลูกนั่นก็เห็นเขาปลูกนะ เห็นเขาปลูกบ้านนี่อยู่บ้านนี่ก็ปลูกได้สองสามต้นก็ยังเป็นหน่วยก็ลองโค่นยางออกเบิ่ง
โอ้ที่แรกนี่เป็นป่ายางแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้แสดงว่าร่องก้อนหมูเปรียบหมูตัวนี้
โค่นออกก็ปลูกเลยนี่ก็ปลูกในแถวยางนี่ก็เป็นหลุมนี่หลุมยางเก่า
โอ้นี่หลุมยางนะพี่น้อง
แม่นครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่เบิ่งใบมัน บ่ได้ต่างกับดินแดงเด้อพี่น้องนี่ดินทรายครับก็เอิ้นว่าทราย ทรายหยังเหรอ เดือนบนทรายเนาะนี่เบิ่งเด้อครับปลูกจักต้นครับทั้งหมดนี่ครับ
ครับ ไม่แต่รวมม่วนน้อยม่วนใหญ่ก็ร้อยนี่แหละครับ
ร้อยมาเอ้ยแสดงว่าม้วนปลูกใหม่ก็มี
แม่น แม่น
เบิ่งเด้อครับดอกมันนี่ครับ เอ้ย หางแหย่ตัวนี้กำลังเป็นหางแหย่
โอ้ยมือใหม่ครับมือใหม่
หางมือใหม่ หางแหย่เริ่มหางแหย่ใหม่
ครับ
ตอนนี้เริ่มถอยน้ำ จักหน่อย โอ้ดอกย่างเข้ามาหอมกลุ่มเลยพี่น้อง
นี่ตัวนี้มันเป็นสองรุ่นครับจักสิเฮ็ดจั่งใดนี่
บ่ ตัวนี้สองรุ่นกะผู้มาทายกับทุเรียนมือใหม่กันถ้าสองรุ่นนี่อุกโหลดนะ
ที่แรก อุกโลด
ค่าอุ่นเดียวใครเนี่ย
ครับ มันเป็นบ่เบิดซุงาครับนี่ มันกันน้ำบ่ได้มันบ่ฮู้วิธีการกันน้ำ
ตัวนี้เป็นปีแรกบ่
แม่นครับปีแรก
โอ้สองงากับบ่เป็นหยังนี่งานี่มันคนละรุ่นอยู่ ถ้าตัวเดียวกันเขาจังออก ถ้างานี่มีตัวนี้ตัวเดียวกับบ่เป็นหยังเอาได้
ครับ
ตัวนี้ได้แต่งดอกบ่นี่หรือมันติด
มันเป็นจังซี่บ่ได้แต่งเล้ย
โอ นี่ตัวบ่เปลียงอาหารดี อยู่หันซอยจนปวดข้อดอกหลายโพด โอ้ย จักปีก็ครับนี่
4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่ง
ครับ
อุ้ยทุเรียนดินทรายพี่น้อง4 ปีครึ่ง นี่ล่ะ ธรรมดาได้ครับ เพิ่นมาปลูกซ่อนไว้หลังบ้านเพิ่นดอก ปีนี้เป็นปีแรกมันบ่ครับเป็นดอก
แม่นครับ ปีแรก
ปีแรกนี่
ลองเอาหน่วยนำเขาเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดดอกมันสิจับบ่จับก็บ่รู้
โอ้ ว้าย จับแน่นอนแล้วใบงามปานนี้บ่อยู่ ถ้าแม่งามลูกก็สิงามตัวครับที่ใบมัน
ครับ
มันเป็นงามกว่าอยู่สวนเพิ่นตัวใบนี่แหม
ก็บ่รู้แหล้วว่าก็อยู่สวนน่าละงามกว่าอยู่
โอ้ <laughs> อู้ใบละงามนี่ต้องดึงยอดออกมาใบอ่อนออกมานี่จังหน่อยแก่นี่พอดีก็ใบบานครับเพศสลัดอ่ะนี่
อืมครับ
ใบบาน ดอกกระบานบานนี่
มันเป็นข้างเดียวมันเป็นครึ่งหนึ่ง
ตัวนี้งาใหญ่นี่ ว่าสิติดกับบ่ติดดอกเนาะ
บ่ครับ
คือจังสีนอนนี่เนาะ
แม่น
ได้เปิดตาดอกบ่นี่
เปิดครับ บาดม่วนมันเป็นรุ่นมันออกเบิดซุง่าได้อยู่ทั้งพุ่น
อืม
มันกันน้ำบ่ได้
โอ้แสดงว่า
รุ่นนี้ผมกันอยู่ประมาณ10 15มื้อ
บ่
แม่น
15 มื้อความซุ่มเขายังหลายอยู่
แม่นครับบาดรุ่นสองผมกันอยู่24มื้อ
เพราะ อยู่สวน21 มื้อบ่ติง
24มื้อจังออกมาเต็ม
แม่น ทุเรียนนี่ คนกับทุเรียนผู้ใดสิใจแข็งกว่ากัน
ไม่คนเอา
คนใจบ่แข็งกว่าทุเรียน
คนใจบ่แข็งกว่าทุเรียน
สิโตน ตอนนี้นะคือกันตอนหางแย่นี่ผู้ใดสิใจกว่ากัน <laughs>
ไปเบิ่งทั้งปี
ครับอุ้ยห่างยังเม็ดครับนี่
โอ้ยคืออย่างผมวาดนี่มัน6 6 7 นี่
6 7บ่ โอ้ยอีก2 ปีจอดกันตัวนี่
ปลูกเนี่ยบ่ฮู้จักปลูกผมก็ใส่เลยแล้ว
โอ้
เห็นแต่เขาปลูกก็ปลูกคือเขา
อุ้ยงามงามงามถือว่าผ่านแห้งเลยครับ อุ้ยเฮ็ดใบได้งามอยู่เด้ ยอดแล้วก็คุ้มได้แห้งครับผมเบิ่งยอดแล้ว คุ้มยอดได้ดีแห้ง ยาสูตรเดียวกันกับผมแล้วอยู่นี่ผมเฮ็ดผมบ่กดยอดก็ดึงยอดเลย
แม่นครับบ่ได้กดยอด
สิดึงยอดเลยสิเพราะว่าของเฮาทุเรียนมันหน่อยเนาะ
ครับ
เฮาก็คอยเฮ็ด
ทุเรียนยังสาวอยู่
ป้าที่ไปเบิ่งต้น อุ้ย เป็นร้อยหนึ่งก็สิได้เอาวาง3 หน่วยนี่เนาะ
ครับ
ถ้างานหนึ่งเนาะ ได้ซอยมันอยู่บ่ครับนี่ ได้ซอย เขย่าบ่
เขย่าอยู่ครับ
ซอยเกส
ตัวบ่ถึงก็บ่ได้เขย่าแล้วก็ขางอยู่แล้ว
ตัวบ่ถึงก็เขย่าซอยย่านมันแห้งเนาะ อุ้ยนี่ล่ะพี่น้อง บ่ธรรมดาได้ดินทรายครับพี่น้อง นี่
พุ่นครับหญ้าก็งามพุ่น
เรียนดินทราย เบิ่งหญ้านี่ปลูกขายบ่ครับนี่
หญ้าให้งัว บ่ปลูกให้งัวครับ
ป๊าดโถจักไรครับปลูกหญ้าให้งัวนี่
ห้อยมันสิ2ไร่
โอ้เลี้ยงยักโตครับงัว
งัว7ตัว
ป๊าดโถโอ้
ก็ได้ขี้งัวแล้วมาใส่นี่ทุเรียนน้อยเพราะว่าผมปลูกใหม่
นี่ มาเห็นแล้วครับตัวนี้ ทุเรียนใส่ขี้งัวนี่ละของแท้เลยนี่
ยอดมันใหญ่ก็ใหญ่ยอดขี้งัวนี่
แม่น
ผมปลูกนี่ก็ผมสิปลูกนี่ ปลูกนี่ยอดซื้องัว
บ่โอ
ครับ
้
ปลูกทุเรียน
แสดงว่าเน้นขี้งัวหลายกว่าแนวอื่นเนาะ
แม่น
ครับ
ตะกี้ผมบ่ฮู้ยาเด้ผมเอาแต่ขี้งัวใส่ขี้ออกมาปุ๊บผมก็เอาใส่คูมาเทใส่เหงา บ่ฮู้ว่าสิเป็นเสียราเสียหยังเด้
บ่ถ้ามันแห้งแล้วมันก็บ่พอใด
บ่แห้งเด้
บ่แห้งบ่
แม่นครับขี้สดๆแล้วพอออกจากคอกมาเทใส่เลยรอเหงา
แม่นถ้า บ่ถ้าแห้งนี่บ่ค่อยปานใด ถือว่า
บ่ฮู้ว่าสิมีเสียราบ่ฮู้ว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ใส่อย่างเดียว
จัง โอ้ยยอดละสัตว์วือๆเลยพี่น้อง เก่งๆเลยนี่สุดยอด
ไป
ครับปลูกใหม่ๆนี่ได้มุงสแลมได้กันลงพื้นลงหยังบ่
ลงพื้นเนี่ยได้
ห้องพื้นห้องหยังนะ
บ่ครับ
กาบ่ได้ห้องพื้นปลูกปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
บ่ครับ
ปลูกแต่มันเลย
ปลูกแต่มัน
มุงสแลมบ่ครับนี่
ม่วนนี่มุ่งอยู่ครับนี่แบบ
โอ้แบบนี่
ครับ
มุงข้างเสียงครับนี่ ว่านี่เพิ่น
ลงไหม
ปลูกใหม่ลงใหม่ โอ้ยจังน้อยเตรียมเบิดได้นี่ ถ้ามึงเด้อว่านี่เป็นน้อยปีหน้าว่าน่าจะลงอีกว่า
นี่รุ่นสองนี่
รุ่นสองวันนี้
ครับ กำลังดึงยอดออก
หมดยอดกำลังออกพอดีบาดนี้เทสลาดใบกับดอกกับบานบาดนี้รุ่นสอง
จักสิทันบ่บุนี่
ท่านครับบ่ไป ถ้ายอดออกผมดีใจตัวอยู่
บ่
ถ้ายอดบ่ออกผมตกใจ
อย่ามันมาออกบาน
อย่ามันมาท่วมกัน
ครับ
ไอ้มันเป็นยอดออกมาสิมันก็ เฮาก็มีแนวหวังเนาะถ้า อยู่ซื่อๆน่ะยอดบ่ออกโอ้ตื่นเด้ถ้ามันออกเสียหูแล้วว่าจังมือมันสิบานเนาะ
ครับ
ถ้าตัวใดยอดบ่ออกนั่น เป็นตาย้าน โอ้เก่งแฮงเก่งแฮงทุเรียน ดินทรายนี่ เฮ้ยมันธรรมดาเด้ครับพี่น้อง คือว่า
รุ่นสองออกมาซ้ำนี่ตัวออกหลายก็หลายครับ
ปีหน้าเราสิได้แต่งงานหลายเติบครับ
งาเนี่ยตัวใดใหญ่ๆเนี่ยบ่กล้าตัดเลยหัวมันก็หลายทีละ
อยู่หันบ่มีต้นหนึ่งเด้อมันบ่เป็นดอกผมลำออกต้นงานละ3 เม็ด3 เม็ด
โอ้
ถามว่ามันทีคีกันบ่
ครับ
ลองเบิ่ง
ตัดออกเลย
ตัดออกตัดออกเดี๋ยวนี้ดอกว่ามันได้ต่อยเลย
เต็มเลย
มันแสงเขาได้ดอกเป็นไว้
แม่นอยู่ดอกครับ
เพราะว่า ดอกมันนี่มันเป็นแบบกระห้องกระหายมีต้นหนึ่งทดลองเบิ่งก็ตัดเลยงา3 เม็ด4 เม็ด
สิแม่นอยู่บ่ครับแสงมันสิส่องมาทางผมมันมาทางนั้นมันสิบัง
บังแม่น
ส่วนทางนั้นหลายแต่ส่วนทางนั้นมันบ่ค่อยออก
มันบ่ออกแสงบัง ห่วย มันออกทีแล้วหอดที <laughs> มันอยู่ที่เฮากันน้ำซอยมันเนาะ
ซอย ครับ
การสิออกดอกกับเปิดตาดอกซอย โว้ยปีหน้าเราได้แต่งงาหลายครับ งาหลายแห้ง
หลายอยู่งาสวดมนต์ให้ต่ำ
อยู่หันก็ยัง ไปเลี้ยงมึงถ้ามันเป็นหน่วยนี่สิขึ้นส่งไหนนอ ขึ้นไปมัดหน่วยนะ ขึ้นไปก็ไปตำ
ใส่บันไดเลย
ใส่บันไดขึ้นไปก็ไปมัดอุ้ยงาหลาย
ใส่บันไดข้างงา
วัดสิ
รุ่นแรกดอกมันเป็น
ถือว่า ดีอุ้ย เอาถ้ารุ่นจังสิ กะเวลาหายน้ำก็สิได้ปิดแม่นบ่
แม่นครับคุณบอกผมไปซื้อว่า
เออนี่ว้าวนี่สิได้ ตัวนี้ก็สิได้เปิดแต่ว่าตัวนั้น
นั่นล่ะลุงแล้วบอกผมไปซื้อตัวละ13 บาท
ก็สิได้ปิดนั่น
แม่นครับ
เออ
ปิด แล้วให้น้ำสับ
ตัวนี้ถอยน้ำจักมือครับ
3 มื้อ
3 มือบ่
แม่นครับ
3 มือ
3 มื้อแล้วมื้อเช้าผมมาเอาให้น้ำผมสั่นเบิ่งล่วงเลยตัวอันบักหางแง่ใหม่
นี่แหละครับ นี่ ถ้าน้ำมันเกิน ถ้าน้ำมันเกินเฮา งอมือสิ ถ้ามันหักแปะน้ำมันลวง
ครับ
บานเฮากะกำมือนี่มันเริ่มโลมันโลน นี่มันยังแข็งในมืออยู่
ครับมัน
ให้มันนิ่มๆทรมาน ให้
น้ำหลาย
น้ำไหลเฮาให้ทรมานมันจังหน่อย ทรมานมันจังหน่อยก็ให้มันเหี่ยวๆนะมันสินิ่มมือเฮาพักน้ำจังหน่อย
ครับ
ทั้งเที่ย พักไป3 มื้อแต่ว่าความซุ่มเฮามันยังหลายอยู่ มันสิโลน ปัดซอยมันกันหลายอยู่หั่น หอมกลุ่มทีบหมดแล้วอยู่หั่นบ่ได้สมดอกเกสร เพิ่งสมเอง
ก็ต้องบานจังซี่บ่ครับ
แม่นกับรุ่นนี้รุ่นเดียวกันนี่ละนี่รุ่นนี้ละตัวนั้นรุ่นนี้ละหางแง่ใหม่นี่ละ หางแง่ใหม่นี่ละถ้าตัวนี้ละตัวเอิ้นว่า ลูกคาบดอกเนาะ เฮาให้น้ำเกินมันสิโลน เฮาก็เบิ่งว่ามันโลนถ้ามันโลนเฮาก็ พักน้ำไปอีกถอยอีก ให้จักนาทีส่ง
10
10 เออ10 3 มื้อนี่ดินเฮาก็ถือว่าซุ่มเด้
แม่นครับ
เพราะว่าดินทรายเฮามันยังซุ่มไกลพี่ยังซุ่มไกล นั่นเดียวมันก็มันซุ่มโดน ปีหน้านี่ระหว่างกลางนี่
ตัด
อันเชิญแล้วนี่
แม่นครับ
ขึ้นมาได้
เอาออกเบิดล่ะ
<laughs>
หลายแฮะ
นี่
ไม่นอกก็สิได้
เออตัวปีหน้าตัวสิเอาหน่วยพี่ยี่ให้เออ มันอยู่หันก็สิได้ตัดหลายกัน หลายต้นอยู่ มันทั้งเทิงขึ้นไปถ้ามันงามมันห่างๆมันมุกได้บัด
แม่นครับ
มุกเป็นทองสร้าง
มุกดีหน่วยก็ใหญ่
เป็นทองสร้าง ไงดอกก็สมบูรณ์ตัว
ดอกสมบูรณ์
โอ้ย คือว่างามเลยนี่
บางนี้ผมปลูกหญ้าให้งัวเบิดเลยนี่กำลังโละออกปีกาย
ว่า โอ้ยทุเรียนเรางามแฮง
งัวหนึ่งแถวงัวรุ่น2
มันงามจอดกันนะตัวนี้
แม่นครับ
แต่ว่ามันก็สิต่อไปก็สิมาพี่เนาะ
ให้มันออกมาตั้งที
อุ้ย
ตัดทั้งนั้น
ทุเรียนดินทราย4 ปีกว่าถือว่าเฮ็ดได้คักเลยนี่งามแฮง สมบูรณ์นะ
บ่ได้ยกโคกยกภูยกหยังเลยได้เนี่ยปลูกเลยครับ
มัน ย่ำฝนมันขังบ่น้ำบ่ขังก็บ่เป็นหยัง
บ่ครับ
ตัวนี้ที่ตัวเฮาบ่ยกโคกที่เฮาเวลาเฮาวางแป๊บมันง่าย มันบ่โค้งบ่หยัง
แม่นครับ
แม่นให้ตัดยากนะ
มันบ่โค้งขึ้นโค้งลงคือภูเขา
โค้งขึ้นโค้งลง อุ้ยทุเรียนนี่คือว่าคักเลยนี่ งามงาม
คือแถวนี้มันบ่งามเนี่ยมันมีหญ้าอยู่นี่ทางนั้นก็หญ้าทางนี้ก็หญ้าผมกำลังเอาออกผมกำลัง
โอ้แต่ก่อนปลูกหญ้าเลี้ยงงัวอยู่
แม่นหญ้า ปลูกหญ้าอยู่3 ปี
จังหน่อยพี่น้องสินำไปกินทุเรียนบันจาได้นี่วะ
โอ้ยมันจับเขาครับ
<laughs>
<laughs> อยากที่มันบ่จับแล้วนี่เฮ็ดยาก
จับนะครับ โอ้แถวนี้เริ่มมีคนลงมือแน่เลยบ่ครับ
บ้านนี้บ่ค่อยมีเขาก็เอามาปลูกแค่2-3ต้นนะครับ
สองสามต้น
ปลูก 2-3ต้นก็ตาย
สอง สามต้นก็ได้ซื้อยาซ้ำเฮาปลูก4 ไร่นั่นล่ะ
เขาก็บ่ฮู้ยาเขาสิมาถามเขาก็บ่มาถามนะครับ
<laughs> โอ้ เขาก็ว่าเขาปลูกได้
แม่น
เรื่องของเรื่อง
ตายใบร่วง
<laughs> ปลูกได้ปลูกบ่ให้มันตายเลยแล้วมันยากทุเรียน
แม่นครับ
ถ้าเป็นบิดตายแหละมันก็ง่าย
วิทย์ปี2 ปีไปก็ง่าย
ครับ ปีแรกก็สิยาก
นี่คือตัวนี้ก็ต้นในมันดอกเนี่ยมันตายเนาะต้นตอนมากเอาในมันก็เปิดขึ้นเอง
โอ้เอาในมันมาปลูกบ่ตัวนี้
แตก บ่ครับมันแตกแต่เงาขึ้นมา
โอ้ว่าง่ายๆนี่มองเสียบมันหักลงบ่ครับ
แม่นครับมันตายเพิ่นก็โป่งขึ้นมาเลยเอาเพิ่นไว้เลย
บาน พวงขึ้นมาใหม่บานเป็นทุเรียนเป็นทุเรียนป่าไปเลย
แม่นครับ
เป็นในเก่ามัน
ในเก่า
ครับโอ้ย ครับเกษตรทฤษฎีใหม่กับพาพี่น้องมาเบิ่งทุเรียนดินทรายนี่ครับบ้านค่ำบ้านสะอาด
มันแถวสะอาด
บ้านแถวสะอาดครับแถวโค้งทางโค้งนี่แหละครับก่อน ที่เขาบันย่างครับ ถือว่าเป็นทุเรียนแปลงหนึ่งที่งามครับ ครับ เจ้าของเราบ่ให้เห็นหน้ากับบ่เป็นหยังครับคลิปนี้ก็
ยังบ่ทันอัน
บ่ทันอันนั้น
พดความสำเร็จอยู่
<laughs> เราบ่ได้กล้าออกช่องมาได้
ครับ
ให้มันเป็นหน่วยกันแล้วจังสิโปรโมทครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ